สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ สิมาบอกว่า หวยผู้ใดเข้า งวดหน้าตามต่อค่ะ แม่สารคามก็เข้าตรงตรงเลยเนาะ อุ้ยบ่จับคู่ <laughs> ไปเบิ่งนำกันค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะค่ะ หลายๆท่านเข้าเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังมีผู้ใดแหน่สิให้เบิ่งว่าหวยไผเข้าแหน่เนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube ถ้าจะเข้ากลุ่มน่ะก็ต้องเข้าทาง YouTube เด้อค่ะลิงก์ที่วางไว้ใต้คลิปน่ะเนาะ ลิงก์ที่วางไว้ใต้คลิปน่ะคือกลุ่มเจ๊แดงน่ะ ให้ YouTube เท่านั้นนะถ้าทางเพจนะจะเป็นเออตัวปลอมของเจ๊แดงทั้งนั้นเนาะ ท่านผู้ชมนะจริงๆด้วยนะ อ่า ของเจ๊แดงจะได้ตอบโต้กันแน่นั่นเลย ไอ้ มีหวยจากไสก็ส่งเขานั่นก่อนได้มาก็ส่งเขานั่นไว้พิจารณาแล้วก็ ลาวเล่นคึกคักเสียใจเจ๊แดงเล่นนำพหัสเป็นเพราะเจ๊แดงเล่นนำนี่ล่ะบ่ถูกจักเที่ยคันเจ๊แดงเล่นนำนี่บ่ถูก คันมื้อใดเจ๊แดงบ่เล่นนำนี่ถูกทุกมื้อพหัสนั่นเนาะทั้งแม่แต่ว่าของแม่เพชรเข้าเด้ของแม่เพชรกับของพหัสนี่ล่ะในกลุ่มคึกคักเลยค่ะ สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะหวยหุ้นก็มีทุกมื้อเขาเจ้าลงแบ่งปันกันเนาะผู้ใดชอบหวยก็เข้าผู้ใดบ่ชอบหวยอย่าเข้าเด้อค่ะ ไม่เข้านะคะมีในนั้นมีแต่หวยล้วนๆเลยเนาะ มีแต่หวยล้วนๆเจ๊แดงก็ขอนั่ง ดีๆก่อน สนใจสั่งครีมได้นะคะอุ้ยตอนนี้โปรลดราคากันนำเลย ลดซัมเมอร์ฝน <laughs> เป็นซัมเมอร์ฝน ติดฝน ซื้อครีมไปใส่ค่ะ พร้อมอะไรสบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะของสบู่เจ๊แดงอันนี้ สีขาวปรับหน้าให้อ่อนนุ่มโอ้ยหน้าท่านจะนุ่มเลยค่ะนุ่มแล้วไม่มีขุยนุ่มแล้ว บ่มีด่างเอียดเอียดค่ะมีแต่นุ่มคือปุ๋ยสำลีเลยค่ะนุ่ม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 สบู่ขาวนะคะนะแล้วก็ครีม night cream ปรับสภาพหน้า หน้าจะยกกระชับหน้าริ้วรอยสั้นสิบ่มีเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้ปรับกลางวันเนาะให้หน้าคือให้ผิวคือเด็กเนาะให้ผิวคือเด็ก เจ๊แดงว่ารับประกันเลยเจ๊แดงใช้มาปีกว่านึงแล้ว ปีกว่าที่อยู่คู่กับเจ๊แดงได้เป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งทุกอย่างเลยค่ะรองลงมาก็คือสบู่เจ๊แดงคนเดิมเนาะค่ะเนาะ สบู่ตราเจ๊แดงคนเดิมสบู่เจ๊แดง กล้ารับประกันค่ะเจ๊แดงที่แรกก็ดีเจ๊แดงใช้แล้วสบู่ส้มเนาะมีเกิดความประทับใจก็เลยอยากเฮ็ดสบู่สบู่หยังมันดีเจ๊แดงเลยตัดสินใจเอาสบู่สีส้มค่ะทำสบู่สีส้มออกมาเนาะ ใช้แล้วใช้ต้องโดนเป็นปีถึงสั่งผลิตตัวนี้เลยค่ะผ่าน อย. ทุกอย่างเนาะค่ะ จากโรงงานผลิต ติดตาเจ๊แดงออกมา ลดฝ้ากระจุดด่างดำลด ฟังชัดๆลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ผลในระยะยาวใส่ไปเรื่อยๆท่านจะบ่ฮู้ว่าฝ้าของท่านหายไปแต่เมื่อใดฝ้ารักษานานเป็นปีค่ะนะขอบอกรักษานานเป็นปียิ่งที่มันฝังลึกๆเนี่ยถูกสารเคมีถูกสารสเตียรอยด์น่ะ มันจะฝังลึก มันจะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าจะสว่างคนแถวบ้านเจ๊แดงเขาเจ้าใช้เบิดเอ้ มาซื้อกับที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ๊แดงให้แต่ส่งหนึ่งก้อนร้อยสามสิบบาทสองก้อนสามร้อยบาทเอ่อสามก้อนส่งฟรี แต่ว่าถ้าสั่งหกก้อน ก้อนละหนึ่งร้อยบาทพร้อมค่าส่งห้าสิบบาทหกก้อนหกร้อยห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะ แต่ครีมชุดนี้ตอนนี้ลดกระหน่ำยังบ่บอกราคาบ่ฮะ พันสองร้อย บาท พันสองร้อย บาท พันสองร้อย บาทจะปิดเปิดโอกาสให้เจ้าของ ลดปกติเขาขายอยู่ที่ พันสี่ร้อยสามสิบ บาทเริ่มต้นเนาะพอมาปีที่สองเขามาขายที่ ใกล้ครบปีมาขายอยู่ที่ พันสามร้อย บาทมันมีช่วงหนึ่งที่ลด พันสองร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้มันลด พันสองร้อย ค่ะ พันสองร้อย ลดกระหน่ำซัมเมอร์ฝนเนาะลดกระหน่ำซัมเมอร์ฝน <laughs> ลดให้ท่านผู้ชมได้สวยได้งามนำคนที่มักสวยมักงามคนที่บ่มักสวยมักงามก็บ่ต้องซื้อค่ะ เนาะแต่จริงผู้หญิงก็เป็นคนมักสวยมักงามเสน่ห์ผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ความสวยความงามมีความงามงามบ่ใช่ว่าเกิดขี้ร้ายบ่งามคือเขาบ่ใช่ไม่ใช่ความงามอยู่ที่กิริยาท่าทางวาจาและการแต่งตัวแล้วก็หน้าตาสะอาดสะอ้าน กิริยานี่คือไปมาให้มันคล่องอย่ากระโดกกระดากอย่า ให้มันสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ไอ้วาจานี่ก็ให้สุภาพเรียบร้อยอย่าโวกวากโวยวายอย่าตื่นเต้นเกินเหตุอย่าเสียงดังโวกเวกโวกเวก <laughs> คือเดือนสกาว <laughs> เอาบ่คือไผคือเดือนสกาวเว้าเสียงดังบ่เอาค่ะเจ๊แดงเว้าเสียงดังก็เพราะหน้าจอแค่นั้นนะคะนะแต่จริงๆในชีวิตจริงน่ะบ่เว้าเสียงดังปานนี้ค่ะ นะสิเว้าเสียงค่อยๆหม่อยๆ แล้วก็นอกจากกันมาอยู่หน้าจออยากให้ท่านผู้ชมตื่นเต้นนำต้องเว้าเสียงดังแล้วก็กิริยาเอ้ยนั่นนู่นนี่คือให้มันตื่นเต้นให้มันน่ะแต่จริงๆแล้วเป็นคนพูดค่อยพูดเบาแล้วก็วาจาเงียบเรียบๆเนาะอ้าวบ่ยอมตัวของนี่ <laughs> นางเอกนางเอกนี่ <laughs> แล้วก็ กิริยาวาจาการแต่งกายให้สะอาดสะอ้านหน้าตาให้สะอาดเสื้อสะอาดเสื้อผ้าให้สะอาดราคาถูกราคาบ่แพงเสื้อผ้าร้อยเก้าเก้าตัวละร้อยเจ๊แดงใส่เนาะ ตัวละสองสามร้อยนี่หาหาได้นับตัวได้บ่ค่อยมีเนาะ นะส่วนมากก็ร้อยเก้าเก้าสองร้อยสามร้อยห้าร้อยแทบบ่มีเลยค่ะเนาะ ไอ้ เสื้อนี่เสื้อนั่น เสื้อศึกษามื้อเช้าไปอบรมคณะกรรมการศึกษาโรงเรียนเนาะก็เลยใส่มาถ่ายออกอากาศโอ้รู้สึกว่ามันสว่างจ้าเลยเนาะ สว่างเทิงเสื้อเทิงหน้าคน กาแฟช่วยสุขภาพให้เจ๊แดงมีแข็งแรงค่ะ สี่ห่อ พันห้าสิบบาทสี่ห่อหนึ่งพัน พร้อมค่าส่งห้าสิบบาทขอเอาค่าส่งเพราะว่าสองร้อยห้าสิบเจ๊แดงขายขาดทุนค่ะสองร้อยห้าสิบขายขาดทุนไปเลยสี่ห่อหนึ่งพันบาท แต่ว่าถ้าหนึ่งห่อเดียวบ่ได้เด้อค่ะขายปกติเต็มราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเนาะห่อเดียวเนาะพร้อมค่าส่งอีกนะคะ แต่ว่าย่อมขาดทุนสี่ห่อกาแฟน่ะสี่ห่อ พันห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะ ตกตกห่อละสองร้อยห้าสิบ ขาดทุนเจ๊แดงนี่นี่แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมกินเจ๊แดงอยากขายให้มันเบิดหมดแล้วหมดเลยเนาะค่ะหมดแล้วหมดเลยมีไม่มากมีจำนวนจำกัดเนาะค่ะเนาะ จำนวนจำกัดนี่ก็สิ <laughs> ห้องหนึ่งละมั้ง <laughs> มีอยู่ห้องหนึ่ง เป็นประมาณพันเหรอ ประมาณพันค่ะ พันอืมประมาณพันห่อ เกือขายเบิดพันห่อก็คือจบค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา มาเบิ่งหวยกันดีกว่าเว้ามาหลายแล้วสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ใคร add ไลน์ไม่ติดก็โทรมาหาเจ๊แดงได้ศูนย์เก้าสาม เก้าสองเก้า แปดเก้าเจ็ดแปดนะคะโทรมาหาเจ๊แดงได้ถ้าว่างเจ๊แดงจะรับสายถ้าบ่ว่างเดี๋ยวโทรกลับแล้วก็ศูนย์เก้าสอง แปดแปดเก้า สองห้าหกแปดนะ add ไลน์ได้อยู่ค่ะ add ไลน์เข้าไปเนาะค่ะเนาะมาเบิ่ง มาเบิ่งตัวเลขว่าเจ้าใดสิมาบัดนี้เนาะ มาเบิ่งตัวเลขแม่สารคามก่อนค่ะ ศูนย์สองนี่แม่บ่ได้จับแม่ เจ็ดห้าก็บ่ได้จับเจ็ดห้าซื้ออยู่ ลืมเบิ่งว่าศูนย์สองนี่มันออกหลายครั้งนี่ค่ะงวดศูนย์แปดก็ออกอยู่ตรงนี้เลยงวดศูนย์แปดแต่หลายงวดจำพอดีผ่านมาจำบ่ได้แล้วเนาะ นี่แหม เออเลขสี่ตัวจับคู่กัน คันทำอะน่ะ ไปจับที่ห้าศูนย์ห้าสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง ไขว้ขึ้นไป เลี่ยงนี่บ่จับเลยยังเลี่ยงอีกตัวเดียวงวดหน้าจับเลี่ยงให้อีกเป็นหกเนาะค่ะจับตัวนี้แล้วจับตัวนี้เป็นหกตัวเป็นหกตัว แล้วก็กลับเอาก็เป็นสิบสองตัวประมาณนั้นล่ะค่ะ ถูกมันก็น่ามองแล้วนะเอาไว้มองกับเจ้าอื่นนะค่ะ อ่า มองไว้ค่ะแม่สารคามเข้าอยู่โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย เนาะ ลืมมองว่าเป็นเลขปอเปียะนำลืมจับค่ะ เนาะ เสียดายคักเสียดายเนี่ยงวดหน้าเอาใหม่กันเนาะค่ะเนาะเลขแม่สารคามมาไวกว่าหมู่ออกแล้วก็ได้เลยคือตอนนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะวันหน้าเนาะคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะ ไผสิเข้ากลุ่มก็คือ เข้าได้เด้อค่ะปักลิงก์ไว้ให้ใต้ ใต้คลิปนี่แหละ ใน YouTube เท่านั้นนะคะขอบอกว่าใน YouTube เท่านั้นที่จะเป็นกลุ่ม จริงเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ดีนำเจ๊แดงเล่นนำบ่ถูกค่ะเพิ่นเน้นให้ศูนย์สองศูนย์เจ็ด มันคือบ่ออกศูนย์เจ็ดถ้าออกศูนย์เจ็ดเจ๊แดงก็ได้หลายแสนอยู่ได้หนักคือศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดนะ กับเจ็ดสามเนาะกับเจ็ดเจ็ด อ่าศูนย์สองบ่มักว่าสิออกตัวเก่าได้จังไดงวดก่อนมันออกแล้วศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะ อ้าวนี่ค่ะ นี่คืออาจารย์ดีเนาะ ที่งวดที่ผ่านมานะ รอเบิ่งงวดที่ผ่านไป เซียนหนองคายเข้าทั้งสองตัวเด่นเนาะ นี่ เฮ้ยมันบ่จับคู่ให้เนาะ <laughs> เฮ้ยสี่ศูนย์สองห้าศูนย์สามศูนย์พุ่น อืมบ่จับคู่ให้เฮา ถือตัวเด่นทั้งสองตัวว้าเนาะ อ๋อ วิ่งศูนย์กับสองบนล่างได้กินเลย เซียนหนองคายเพิ่งจะเข้าเป้าแล้วเอ้างวดหน้าคงสิปังอีกงวดนี้ปัง หลังจากถูกมาตัวเดียวหลายงวดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ปังปังเลยนี่นะ อ่า ข้างบนก็หนึ่งถือก็หนึ่งไปออกล่างเนาะค่ะเนาะ ติดศูนย์ทั้งนั้นเลยเลขเพิ่นนะ สองกับศูนย์เอ้ยตัวเด่นเข้าเบิด มานำกันเลยบัดนี้เอาตามต่อเซียนหนองคายค่ะ งวดหน้าเนาะค่ะเนาะ ไปคุณกัลยาสูตรแรกของเพิ่นหนึ่งกับสองข้างล่างนะคะ โอ้ยบ่จับให้ เลขวิ่งเพิ่นเข้าตลอดเข้าตลอดอยู่ค่ะ เพราะเข้าบนกับเข้าล่างกันน่าจับตามองคือกันเนาะเลขเพิ่นเนาะ เนี่ยวิ่งสองข้างล่างนะคะ หวยล็อกเพิ่นถูกกันอยู่ค่ะเพิ่นได้กำไรกันอยู่ เพิ่นซื้อเบิดแล้วก็กลับเบิดเพิ่นได้กำไรกันอยู่หกเก้าเก้าหกออกเก้าหกออกที่ที่โตบ่นั่นเนาะ นะ นี่เซียนชายาเพิ่นว่าเพิ่นดับเพิ่นดับข้างล่างหกนะดับล่างเนาะ เออ มันก็เลยบ่มอง อ่ะงวดหน้าตามต่อเขาอีกคือเก่าหวยล็อกเนาะ หวยล็อกรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อเลยมันสิมาตัวใดงวดหน้าเนาะ เซียนยิ่งยงคุณยิ่งยงให้หนึ่งข้างบน หนึ่งเก้าคือว่าต่อด้วยหกนะ <laughs> หนึ่งเก้าหกถือสองตัว โอ้ยเนาะเกือบเกือบ แล้วก็เจ็ดข้างล่างนี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเนาะใกล้เคียงใกล้เคียงเนาะศูนย์ห้า ใกล้เคียงแต่หนึ่งแต่เลขเพิ่นเป็นบนอยู่แล้วบนตลอดนี่วิ่งถูก แต่ว่างวดนี้มันเป็นหลักร้อยก็ถือว่าถูกคือเก่าวิ่งเพิ่นคือสิได้เงินอยู่เพิ่นบ่เสียดอก เจ๊แดงบ่ได้วิ่งเลยงวดนี้งวดมันเข้าเจ๊แดงบ่วิ่งงวดมันบ่เข้าพันวิ่งโอ้ย ดวงเนาะดวงเนาะ เนี่ยของปู่จอมปลวกแฮ่งคักแฮ่งแน่วิ่งศูนย์ล่างเฮ้ย บอกอาจารย์แล้วไปฮอดอาจารย์ได้ก็ ซื้อไว้แล้วค่ะปู่ <laughs> ซื้อไว้แล้วว่าซั่นนี่ ซื้อไว้แล้วก็ซื้อหน่อยซั่นตั่วเนาะ เขาเขียนให้ร้อยแล้วไปเอาห้าสิบหนึ่ง เนาะ เขาเขียนให้แล้วเด้เขาโละว่าเอาห้าสิบเด้อบ่มักว่าซั่นเด้บอกเขาน่ะก็เลยได้ห้าหมื่นโอ้ยเงิดหลาย บุญพาวาสนาบ่มี เอาตามต่อค่ะปู่จอมปลวกใกล้ๆมือพุ่นละเพิ่นจั่งสิได้แม่นไปตามเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้ดอกค่ะเนาะ อืมใกล้ๆมือก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอพรกับเขาค่ะหวยคนละฝั่งถูกทุกงวดนี่ข้างล่างนี่งวดก่อนก็ศูนย์เก้างวดก่อนก็ศูนย์หกเนาะค่ะเนาะ งวดนี้มาศูนย์สอง ก็บ่แน่ว่ามันเข้ากันกับปอเปียะกับท่านอื่นนำเนาะศูนย์สอง สองศูนย์เนาะ เจ๊แดงไปมองตัวใดล่ะห้าสองแน่พุ่นเด้เปิ้น เนี่ย เจ๊แดงมองห้าสองพุ่นเด้ ห้าเจ็ดพุ่นเด้เออ อันนี้ก็เก้าหกบ่หกเก้าอยู่ฝั่งเดียวกันหนึ่งอยู่ฝั่งนี้หก อยู่ติดกันเลยค่ะอ้าว หนึ่งหลักร้อยเพิ่นถูกเนาะค่ะ เอางวดหน้าเอาไหมค่ะหวยคนละฝั่งนี่ทุกงวดที่เพิ่นส่งให้เจ๊แดงถูกทุกงวดนี่ ข้างล่างนี่ศูนย์เก้าเจ๊แดงงวดนั้นที่เล่นศูนย์เก้าก็มองอยู่เนาะ ศูนย์เก้าคักๆว่าแม่นอีหลีเนาะ งวดหน้าก็ตามใหม่ค่ะเนาะท่านผู้ชม หวยกลุ่มคุณกัลยา มีเก้าหกอยู่เด้ค่ะอย่าว่าเพิ่นบ่เข้าเด้นั่นน่ะ เห็นบ่นะ โอ้ยเพิ่นเข้าอยู่เข้าคู่ทั้งหน้ามึงดู เก้าหกสองจะเป็นเก้าหกหนึ่งนี่เสร็จเรียบร้อยเลย เนาะ เออเอาเอาคุณยิ่งยงมาใส่เป็นหนึ่งแทนนี่ มันก็จะถูกกันอยู่เด้เนาะ คุณยิ่งยงกับอันมันจะชอบเข้ากัน แล้วก็สองข้างล่างเพิ่นก็ให้สองอยู่คือเก่า สูตรนะสูตรนี้ คัดออกมาแล้วเหลือสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ศูนย์สองบ่มีงวดหน้าตามใหม่ค่ะน่าจับตามองอยู่ เซียนไชยาครั้งแรกเพิ่นให้ตัวนี้ เพิ่นให้นะ เนาะ อันแรกบ่เข้าเลย แต่ว่าเลขดับเพิ่นดับหนึ่งกับสี่ หนึ่งมาเข้าอยู่หลักร้อยเด้อค่ะ เนาะ เข้าไปเข้าหลักร้อยห้ากับสามเพิ่นดับนะ รหัสเล่นหกเก้าสามเพิ่นก็หามหามบ่ติดสาม เก้ากับสามบ่ติดเพิ่นว่านะ เอารองวดหน้าเทิงดับเทิงเด่นเนาะค่ะ มานำกันเซียนไชยาเนาะ เลขช่างงวดนี้พลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ พลาดเนาะมีแต่เก้าสี่ห้าเก้า แปดเก้าเนี่ย เนี่ยบ่เข้า หนึ่งเก้า บ่ต่อด้วยหกเนาะ เลยบ่ถูกค่ะ งวดหน้าเบิ่งใหม่คือเก่า สูตรเต็มเซียนไชยาบ่ได้ลงคลิปให้ นะคะบ่ได้ลงคลิปเป็นคลิปยาวคลิปใหญ่ให้ แต่ในสรุปหรืออยู่ว่าแม่นจั่งซั้นล่ะ เขามีศูนย์สองข้างล่างเนาะ เพิ่นจนคัดเลขเป็นร้อยตัวเพิ่นคัดเหลือศูนย์สอง หกศูนย์สองเนาะกับเก้าสองเพิ่นคัดนะ ข้างล่างเพิ่นก็มีศูนย์สองคือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นคัดออกเอาเหลือหนึ่งแปดแปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่งหกประมาณนั่นล่ะเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เพิ่นนะบัดศูนย์สองไปขึ้นบนคือเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะเอางวดหน้าตามต่อ จานวัดป่าสายเขมรเนาะค่ะเนาะ วัดป่าสายเขมรเก้าเก้าหกนี่ติ เกือบถูกสามตัวเนาะค่ะ สองศูนย์เพิ่นก็ให้บนอยู่เด้ตรงกับกับเซียนไชยาเด้ อ่า ตรงกันอยู่เด้ ของเซียนไชยาเป็นแห่งตรงตรงศูนย์สองเพิ่นให้เนาะ หกศูนย์สองอันนี้เพิ่นเก้าสองศูนย์สองศูนย์ข้างล่างนี่เพิ่นก็ให้สองศูนย์น่ะ อ่าให้สองศูนย์งวดหน้าตามต่อเนาะค่ะแล้วก็หวยที่จะไม่มาด้วยกันของเพิ่นนั่นนะ เนาะหวยที่จะไม่มาด้วยกันของ จัน พระสายเขมรเนาะวัดป่าสายเขมรเด้อค่ะ นะ นี่เด้เลขปอเปียะมีคนฝากเงินมาให้เพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่สองร้อยลืมถามชื่อเพิ่นซ้ำ เนาะ ว่าโทรไปถามชื่อเพิ่นเพิ่นบ่รับสายซ้ำ เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์เจ็ดถ้าบ่ออกศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ดเจ๊แดงสิได้หลายได้เฮ อ่าศูนย์สองสองศูนย์ เพิ่นซื้อแล้วให้ร้อยตัวแล้วบ่เอา มาเปลี่ยนเอาห้าสิบตัวนี่ละบุญบุญบ่มีค่ะบุญบ่หลาย ได้แต่ทุนขึ้นมาได้ก็ยังดีแล้ว หรือระฆังซอยเนาะค่ะระฆังซอยอันงวดสองนี่มันมาถามอีกถามแล้วถามอีกเดือนสกาวนี่หนึ่งสองเจ็ดสี่นั่นนะ มาถามอีกก็เอาคลิปแต่เพิ่นมั้ง เจ๊แดงก็บ่ได้เอาดอกเอาชุดแรกไว้แล้วได้ซื้อไว้แล้วเพราะเพิ่นบอกก็ซื้อเลยเนาะค่ะ สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดบัตรสองศูนย์นี่เอา โอ้ยแต่เหลือใจงวดหน้าเอาไหมเอาไหม นี่โค้งสุดท้ายเซียนไชยาเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายเซียนไชยาให้มื้อเลขสิออกเนาะกลางคืนเนาะ อ่า หรือยามมื้อเช้าฮะ ยามมื้อเช้าบ่สายๆบ่รึจั่งใด ลืมแล้วล่ะเจ๊แดงก็ได้ หกศูนย์สอง เพิ่นบอกให้เอาไปรวย บอกเขาเจ้าให้เอาไปรวยเลย หกศูนย์สองจนลางคนว่าเพิ่นมั่นใจปานนั้นว่า ถ้ามันบ่ออกสิว่าจั่งใดว่าซั่นเดะก็บ่มั่นใจแล้วทุกอย่างไม่มีความมั่นใจ ทั้งนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมเขาหมุนอยู่กองสลากเนาะ เจ๊แดงว่านั่นนะ <laughs> ซื้อไปอีก พอซื้อแล้ว <laughs> ซื้อแล้วเห็นบ่ ก็เลยบ่ได้อีก เอ้ยเนาะ ข้างล่างเนี่ย หวยเซียนไชยาสิบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม หวยเซียนไชยาสิบอกไว้เลย ถ้าเพิ่นมั่นใจว่ามาบนบนบนนะ มันก็ ลางเที่ยออกล่างไหมคะหนึ่งให้ซื้อบนล่างนำสองให้กลับตัวนำหวยเซียนไชยาเพิ่นจะถูกตลอดถูกบ่อย เคยด่ากันว่าถูกฮอดสามตัวนะเลขเพิ่นเพิ่นสิซื้อเลขจั่งซี้ สองร้อยคูณสิบบาทสองร้อยคูณห้าสิบบาท เออเพิ่นสิถูกโตด เว้าไว้หลายทีแทนที่จะสองร้อยคูณสองร้อยหรือร้อยคูณร้อยไปเลย เจ้าก็สิได้หลายเจ้าคือโง่แท้จั่งว่าบอกเพิ่นใหม่บอกวิธีการซื้อใหม่เพิ่นถึงถูกเนาะแต่ก่อนนี่เว้าบ่เอาความ ผู้ใดล่ะมาแอบฟังอยู่บ่ เออ บนพร้อมล่างพร้อมเลขเพิ่นนั่นน่ะแล้วก็กลับตัวด้วยเลขเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นฟันธงหลายว่าเซียนตายเพราะเซียนงูตายเพราะงู ปลาหมอตายเพราะปากอิหยังมันเปรียบเทียบกันได้เซียนนี่เลขเขาถูกเบิด ถูกเบิดแต่ว่าให้กลับตัวนำค่ะกลับตัวด้วยบนล่างด้วยจะถูกแทบทุกงวดเลขเพิ่นน่ะนะ ยายจอมนี่ก็ถูกนำเพิ่นบ่อยคนก็ถูกนำเพิ่นบ่อยคือกันค่ะ เพราะเขาแต่ตัวท่านเองไม่ถูก <laughs> ลั่นลั่นคือกันกับลูกตัวใดตัวนั่นเนาะ เออปอเปี๊ยะ มาบอกหวยท่านผู้ชมอีกหน่อยจะออกตัวไหนงวดนี้ค่ะ ได้มาพอดีบอกตัวไหนลูก งวดที่แล้วหนูบอกศูนย์สองมันออกจริงๆมีมี เอฟ ซี ฝากเงินมาให้สองร้อยบาทเดี๋ยวให้เลยนะเอาเลยไหมนี่ เอาเลยไหม เอาเลยนะ
ไม่เอาหมาด้วย
ไม่เอาเอาไหมเอาเอาไหมเอาไหมสองร้อยบาท เอฟ ซี ฝากเงินมาให้นะครับอ่ะ อ่ะ
แมลงวิน
ปอเปี๊ยะ อันนี้เป็นใส่เงินบ่เป็นนะคะ
แมลงวิน
อ่ะ
แมลงวินแมลงวิน
อ่ะสวัสดีครับ
แมลงวิน
โมแมลงวันอ่ะสวัสดีครับเอาเงินไหม เอฟ ซี ฝากมา ฝากมาสวัสดีแล้วนะครับ วันนี้จะให้หวยไหมให้หวยยายไปซื้อก่อนไหม มันจะออกตัวไหนครับ ออกตัวไหนนะ อ่ะตังเอาไหม เอาไหมไปไปไปเที่ยวสวนสัตว์ไปไหม ไปไหม ไปเที่ยวสวนสัตว์เขาดินกันไหมลูก ไปเที่ยวสวนสัตว์ที่มีสัตว์เยอะๆไปไหม พูดหน่อย พูดหน่อย อายกล้องนะนี่ อายกล้อง ใช่ไหม <laughs> อ่ะ เอาตังไป สวัสดีครับ ซื้ออะไร
เอามาส่องทำไมเนี่ย
เอามาสองทำไมอ่ะ เอามาสอง เอฟ ซี ให้มาสองร้อย จะเอาเดียวเหรอครับ ไปไม่ให้พ่ออันหนึ่งนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาท ได้ซื้อขนมเยอะเลย
คืออะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ใช่ หนูจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งร้อยบาทเนี่ย
นี่ร้อยบาท นี่ก็ร้อยบาท ฝากไว้กับยายเหรอ ฝากไว้กับยายค่อยมาเอายี่สิบไปซื้อขนมนะ อ่ะ เอาไม่ยี่สิบเด้อ บอกหวยก่อน บอกหวย เอฟ ซี ก่อน ได้เงิน เอฟ ซี แล้วนะ ออกตัวไหนนะ ออกตัวไหน บอกบอก วันที่สิบหกนี้จะออกตัวไหน บอก เอฟ ซี หน่อย เพิ่นบ่บอกเด้อค่ะ ซำใดซำหนึ่งเนาะ จะถูกอีกไหมลูกงวดหน้านะ ถูกอีกไหม ถูกอีกไหม หืม บ่บอก ว่าทันทึกถึงบอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ เออ อย่าไปขยันขย่อเท่าบัดนี้ฮะ มันสิว่าได้ <laughs> ไว้ให้แม่เพิ่นไว้ให้พหัสถามเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมขอให้ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
ปลา
งวดหน้าถูกกัน
โอ้ย
ถูกด้วยกันไปกับปอเปียะนะครับ นะ
ไม่ได้
นะนะนะ ถูกไปด้วยกันกับปอเปียะ อุ๊ยบ่ยอมปากเลยค่ะ ไปเถอะละค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณ